สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ KLX 150i นะครับคันละ 70,000 กว่าเนาะ ใหม่เลยครับไมล์รถอยู่ที่57 กิโลนะเพิ่งออกได้2 วัน KLX ครับรุ่นล้อหนามเนาะ ออกใหม่เลยเนาะครับ ติดวันนี้มาติดตอนเที่ยงคืนนะ ตามที่โจรขโมยกันนะครับเขาจะใช้เหล็กแหลมๆนะครับ แทงที่รูกุญแจ แทงปุ๊บเขาจะบิดนะครับ บิดปุ๊บรูกุญแจจะพังเนาะ เขาก็เลยสตาร์ทรถไปเลย ดังนั้นผู้ผลิตพวก Honda เขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจไว้นะครับเพื่อป้องกัน โจรมาตอกรูกุญแจเนาะแต่ตรงนี้กันไม่ได้โจรเอาแม่เหล็กไปเองนะเปิด ที่ปิดรูกุญแจแม่เหล็กก็ขโมยได้หมดเนาะ นี้เราปิดเสียงไว้นะครับ ลำโพงนี้เนาะสมมุติมีอันนี้ เปิดปลดล็อกนี้ลำโพงเราปิดเสียงไว้นะเดี๋ยวลองแป๊บหนึ่ง ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้มันดังมากเลยผมจะกดดังให้ดู ตึ๊กตึ๊กถ้าใครโดนอันนี้ขโมยผมกดล็อกนะครับถ้าใครโดนรถเรา รถจะไม่ร้องนะครับ การขโมยทั่วไปจะร้องละ เสียงจะรบกวนชาวบ้านนะฝนตกฟ้าร้องก็จะดังละ ผมจะดังต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีเนาะแทงที่รูกุญแจรถเรา แทงปุ๊บบิด บิดปุ๊บ รถร้องนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับ ก็ไม่หยุดนะครับจะหยุดต่อเมื่อ ปลดล็อกเท่านั้น แต่การขโมยผม พิเศษกับชาวบ้านคือ โทษที การขโมยเรากันน้ำนะครับขี่รถตากฝนได้เนาะการขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้ารีโมทก็พังแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูเนาะตึ๊กตึ๊ก รถจะเหมือนเปิดกุญแจนะครับเดี๋ยวจะดับเครื่องให้ดู ดับปุ๊บ ก็ลองสตาร์ทรถนะ ติดเลย ถ้าจะดับเครื่องก็กดปุ่มปลดล็อกเนาะรถก็จะดับ ยืมแป๊บนึงถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับมีโจรใช้กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจรถเราแทงปุ๊บเขาบิด รูกุญแจพังเพราะเขาสตาร์ทรถ เราเห็นพอดีนะครับระยะ100 เมตรเรากดปุ่มล็อกนะครับรถจะดับเองภายใน10 วินะครับกดล็อกนะครับ จริง ดังอ่ะเลยปิดไว้กันมาเที่ยงคืนนะ รอแป๊บนึง รถจะดับเองนะภายใน10 วิก็ ลองไม่หยุดจะหยุดต่อเมื่อมาปลดล็อก กันขโมยราคา 1,200 นะครับรับประกันให้1 ปีครับจากเว็บกันขโมยรถ .com เนาะ ก็ใครอยากตั้งก็ไป search ใน YouTube ดูเนาะในเว็บดูว่ากันขโมยรถ อยากดูรถรุ่นไหนก็พิมพ์ไปเลยนะครับ โอครับวันนี้ติดอีกคันเนาะหน้าร้านเลย โอเคครับครับ